สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพบ
เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้อาหารวันนี้อะไรฮะ
อืม ต้ม
ต้มอะไรครับ
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้ม
ขม
ต้มขมใช่ไหม
อืมต้มแซ่บครับ
อร่อยไหมพี่ เชิญครับ
ยังยังยังไม่ได้กินดีครับ
กินเลยครับพี่ เดี๋ยวปรับกล้องหน่อยนะนิดนึงมันต่ำไป
มา มาพร้อมกับผัก
ผักอะไรบ้างฮะ
มี มะระขี้นกเยอะครับผัก ตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้เต็มผักกาด แล้วก็ขมิ้นขาวขมิ้นขาว
แล้วก็
มีมะเขือครับ มันตั้งไม่ได้ มะเขือม่วงใช่ไหมเขาเรียกเขาเรียกว่ามะเขืออะไรไม่รู้ <laughs> เขือเอียงบุ
ไหน <laughs> ไม่ทราบมะเขืออะไร
<laughs> จัดเลยครับจัดจัด
จัดสิครับพี่เอาก่อนนะครับ
จัดจัดเลย
อร่อยไหม วันนี้เรากิน
อืม
เราไม่กินดิบนะครับเรากินเนื้อสุกนะครับ
อืมครับ
เพราะว่า เมื่อวานเรากินเนื้อดิบ อร่อยครับ
อืม พื้นที่หน่อยพื้นที่หน่อย
จัดเลยครับ
อะไรได้พื้นที่หน่อย
อือหือ
อืมอืมเสียง
ของชอบครับขมิ้นขาว อ๋อ
มีพื้นที่ว่างผัก
หืม
ไม่มีพื้นที่วางผักก็เลยต้องตั้งข้างล่าง
อืม
มามามากินน้ำกัน แซ่บแซ่บอีหลี
<laughs> อร่อยครับ
อืมอืม
มะระครับมะระ ต้องมีครับ ให้หัวขาด
ได้ครับ แซ่บพี่แซ่บวันเรากินดิบวันนี้เรากินสุก ปลาที่กิน อืม โอ้แซ่บจริงๆ โอ้ยมีมดด้วยพี่
มีวดด้วย
<laughs> ผักเยอะๆครับผัก ตั้งอะไรมันเต็มมันเต็มครับ
จัดการหมดเลย นี่เราเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ที่แม่น้ำเหมือนเดิมครับแต่เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ เหมือนเราอยู่กลางป่าเลย
อยู่ในป่า ริมแม่น้ำนะครับ ริมแม่น้ำปัตตานีอายะลา
มามากินน้ำกันกินน้ำกันครับอืม
เอา อันไง
แซ่บแซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บครับแซ่บ มะเขือ เสียดายมันมีกระเทียม ดื่มกระเทียมดื่มกระเทียม
อร่อยครับ อันนี้ไม่ไม่กินนะครับผมกลัว มันเผ็ดครับ
โอ้ยแซ่บพี่เนี่ยกินกินเป็นหน่วยเลยพี่
<laughs>
เดี๋ยวผมกินให้ดู
คนกินพริก
อืมอืมอืม ตามด้วย ขมิ้นขมิ้นขาว อืมอืม
นี่นิดนึงโอเค
มากินน้ำกันกินน้ำกัน อืม อืม
กินด้วยกันครับ มะละ
เสียงยำอย่างนี้อืม แซ่บ อันนี้ก็เรียกอะไรมันพี่ไข่มันเหรอ
ฮะ
ไข่มันใช่ไหม
ไม่ทราบครับเขาเรียกอะไร
อืม
ไม่มีผ้าขี้ริ้วเนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
ชีวิตมื้อเย็นนะครับ
อืมครับ
ในวันนี้ คือ ต้มขม เครื่องในวัวนะครับ อร่อยครับ
หมดก็ไรยุ่งก็ไรต่างหาก
<laughs> ขมมากนะครับ มีกระดูกอ่อนด้วย
มากินกันครับกินกัน แซ่บแห้ง
กินกันต่อนะครับ ต้องมีผักเยอะๆนะครับมะเขือมะระกินไป หืม
มามากินกัน
มะเขือสุก
อืม อืม
<coughs>
ยุ่งกับลายหมดกับลายอืม
นี่ครับ มะระขี้นก อร่อยมากครับ
เรามาอยู่กลางป่านะ
อยู่กลางป่าไหม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดถูกใจด้วยเลยครับแล้วฝากกดติดตามช่องมดแดง แอลพี จี channel นำเลยครับ นี่เป็นคลิปที่สองนี่คลิปที่สอง
โอเค อ่าวันนี้
ไหนครับ
วันนี้ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่รับรับติดตามรับรับรับชมนะครับ
อืมอย่าลืม
พูดผิด
<laughs>
จะรับฟังอีกแล้ว โอเคครับผม
มือใหม่แบบนี้ครับมือใหม่ <chuckles>
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ